สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถาม Q and A นะครับ คนแรก เรียนอยู่ เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ ทสี่ครับ ชื่ออะไรครับ ดิ้งครับ สาม พรุ่งนี้เป็นไงบ้างสบายดีครับ คนที่สอง แรงบันดาลใจให้ทำคลิป ไม่รู้ แรงบันดาลใจมันเยอะครับ สอง เปิดหน้า เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าให้ในคลิปหน้านะครับ ทำไม ทำไมซับขึ้นไว เพราะอะไรถามจริงตอบ ตอบ จริงนะ อย่าโกหก ห้า ผมทำคลิปปกติใช้จินตนาการและและสร้างว่า ใช้จินตนาการแล้ว ทำคลิปแบบสร้างสรรค์ ต่อไปชื่อไอ ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ ผมอายุสิบสองชื่อดิ้งบอกไปแล้วครับ แค่นี้ครับ